หลับกันปุ๋ยเลยครับ ลูกแพนด้า ลูกแพนด้า <laughs> หลับแล้วเหรอลูก ลูกกอกก็หลับค่ะ ลูกน่ารักก็หลับค่ะ ลูกน่ารักก็หลับค่ะ น้องลูกกอกลุกขึ้นมา ได้ยินเสียงคุณแม่ แล้วก็มาซุกซอกน้อยๆตรงนี้เหรอลูก ไม่นอนบนนี้ล่ะ ไม่นอนในตะกร้าแล้วครับ น้องดิ้งดิ่ง อืมไอ้ลูกคนนี้ จิ้วจิ้ว อย่ารบกวนจีต้องจะนอนกันแล้ว โอเค